โจทย์ของเราคือจะมาหาน้ำรั่วในรถรั่วได้ยังไง รั่วตรงไหนตามมาดูกันครับ Isuzu ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบห้า นะครับรถแค่ เจ็ด ปีนะฮะ มาดูเพราะอะไรถึงรั่ว ตอนแรกเราสันนิษฐานว่าเอ้ยรถลุยน้ำจมน้ำมาหรือเปล่าเราส่องข้างในดูแล้วนะว่ามันไม่ใช่มันไม่มีไม่มีลุยน้ำไม่มีจมน้ำนะฮะ แล้วน้ำมันเข้ามากองอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมันแฉะมันเปียกเลยเพราะรถเข้ามาเราต้องต้องปรับสภาพเราต้องแก้สาเหตุนะครับตามมาดูว่ามันจะเป็นที่ตรงไหนเราจะเข้าไปอยู่ข้างในก่อนแล้วก็สาดน้ำนะฮะตามไปครับ นี่วิธีการหาหาน้ำรั่วนะครับ ต้องทำกันแบบนี้เลยนะฮะว่าจุดรั่วมันตรงไหนนะครับ ถามว่าใช่เรื่องง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะแต่มันต้องใช้ ระยะเวลา เราต้องหาจุดรั่วให้ได้ เอาเอาเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วนี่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 เห็นจุดแล้วนี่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 เอาเอามาแล้วมาแล้ว ตรงไหนตรงไหน อ่าเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้ นี่หยดติ๊งๆเลย ชัดนะครับชัดนะครับ สรุปคือยางกระจกนี่ยางกระจกหยดลงมานี้ตามนี้ลงตรงนี้นี่เลย เสร็จแล้วก็ไหลลงข้างหน้า จบเลยสรุปคือตรงนี้นะ ของเพื่อนๆดูแล้วกันนะว่าถ้า ถ้าน้ำกองอยู่ตรงนี้ต้องเช็คตรงนี้ก่อนนะครับจะมีอยู่แค่หนึ่งจุดนะฮะยางกระจก นี่สองจุด ยางกระจกหน้ายางกระจกหลัง ประตูน้อยมากที่จะเข้านะฮะเพราะว่าเขาทำวิศวกรเขาทำมาดีแล้วนะครับ แก้ไขง่ายๆอันนี้กระจกไม่เป็นไรนะฮะจกไม่เป็นไรไปเปลี่ยนกาวกระจกใหม่นะครับให้ร้านกระจกเปลี่ยนกาวกระจกจบครับหลังจากเราเห็นที่มันรั่วแล้วงานช้างเลยครับต้องถอด ต้องถอดหลังคาก่อนเสร็จแล้ว ค่อยเปลี่ยนกาวกระจกนะครับงานช้างครับยังไงก็ต้องทำเพื่อ มาตรฐานของเราครับ ของเจ๊คำปุ่นยุทธคาครับสวัสดีครับ